สวัสดี จะมาทวงอีหยังเนาะปัดไปคือคนงามเถอะ สวัสดีพี่น้องหนองคายที่ผู้ทุกคนกันเอาขอเสียงพี่น้องฟังซ้ายเนี่ย บุญบ้านอื่นเขามาปูสาดแต่หัวค่ำ ไทยบ้านมามีมงเออ โอ้ยดีอกดีใจพี่น้องบ่ได้มาทั้งหนองคายจ้าเถื่อ ก็บอกจ้าเจซีตัวเป็นเป็นเด้ เออขอเสียงฟังไทยนะจ๊ะ บ้านพี่เมืองน้องกันพี่น้องขามามวนน้ำกันเอาบุญน้ำกันบุญมหากฐินวัดเพิ่นโอ้จะเป็นยิ่งใหญ่วัดหายโศกอีหลี ดีอกดีใจมันนี่มาพ่อพี่พ่อน้องทางหนองคายบ่ได้มาโดดเลยทางนี่ โอ้โอ้โอ้ อีแม่ตัวนี้ เดี๋ยวเด้อ ขออนุญาตเอาเงินสะก่อน ค่ะค่ะ มื่อนี้พ่อกันแล้วเนาะกำลังเบี้ยงในละมุนมาหอดแล้ว นี่มึงลองเบี้ยงสักเบี้ยงกำลังถ่ายรูปนะค่ะพี่น้อง โอ้ย เห็นอย่างเห็นทัศนาบัดนี้กล้องนี่อย่าง หนึ่ง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ กระดุมเสียเฮียติโอ้ย มันหลุดออกตั้งตอนไหนบัดนี้ห้านี่ก็เลย จ้า อัน กินเหล้าในวัดก็ได้ค่ะ อันกินบ่ได้เอาแต่เงินเอาแต่เงินขอบคุณค่ะ พี่นาพระจะทุบสาราหลังนี้ว่าขอเสียงได้แล้ว ที่แม่งสั่งหลังไงหลังโตละมองกินเขาซื้อกันเลย โคตรพ่อโลปิเนียนมานี่มาความบุญความอาจตา ทางพี่น้องหนองคายเรื่องเอามาแล้วมาฝากร่วมสวัสดีพี่น้องทางบ้านขอสวัสดีพี่น้องฝั่งทางบ้านก็แล้วกันนะคะที่ชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ เอามาแล้วมาฝากพี่ฝากน้องมาแล้วก่อนประยุกต์ทางเมืองร้อยเอ็ดบาสดีบดีปะไหนเอามาฝากก่อนพี่ที่น้องเนี่ยเอา เอามาคือพยาบาลเขาเปิดงานกันไปนี่ เออแพ้บ่นี่เพราะคือสอสอที่ภาคไหน เปิดไปไหมน่ะนะ เปิดออกไป คือมาซุ่มกันอยู่ว่าเพชรเปิดมาจะไหน
เปิดขึ้นมาอยู่ชู่ชู่อยู่
เออสู้ๆ
เช็คอยู่ข้างหลังอ่ะได้ยินอยู่มันขึ้นมาสะแท้มันทำบ่ดังสะดี
มาเปิดงานติจ้า
มาเปิดงานสสสปปลาว
เอาประเทศลาวก็เป็นสสแต่บัดนี้
มี
เอามากับเมียตี
มากับเมีย สวัสดีจ้า อัน
มาพี่กับพี่ปอบเนาะ
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นจ้างหมอลำก่อนประยุทธ์
ไปอยู่ไปอยู่
ประยุกต์ ฮะ
ไม่ยอมซื้อนั่นแล้วกูสี่ห้า
อันเริ่มล่ำแล้วบอกจ้านี่
เริ่มแล้วค่ะ
เอาล่ำล่ำเขาล่ำ
มึงจะรับตีสามบุตรี
อันเมื่อนี้มากับเมียวันที่นี่ผัวเป็นหมอแคน
ที่
หัวเอา
โอ้ ลูก
โอ้ยหามือเอ้ย
ใช่ละลูกเอ้ยมาโปรแคนเด้อลูกเอ้ย
ลาปิ๊บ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 
ไปกันทำมาหากินนะเฮา
มามาคณะเฮา
โอ้ยสะออนพี่น้องยัดกันคือปลากระป๋องได้ไหม บ่มีบอนนั่งบอนไหนกับเป็น
เงี้ยเอากัน
อืม
ไม่ใช่ถึงสุกลงสุกไปเพื่อคุณแต่บัว
บ่ว่าตาแง่พุ่นเขาไปในศาลาพุ่น
เออ
มาภาษาชาติเราบันเทิงศิลป์มาเจอซ่านดังมากกันนะ
จักกันแค่ไหนแล้วนี่
ซ่านดังบรรลัยศิลป์
เอา
เป้าขึ้นลาเออ
เอาพี่น้อง ฟังลำก่อนแค้นเด้อ
เอาบุญ
อัน บุญกฐินเพิ่น
แมนบุญพิถิน
กับอัน ยกเรือดำน้ำ
บ่แมน
ยกยัง
ยกเอาฟ้า
เขายกช่อฟ้า
มึงจะบอกไปหาตะคุกแล้วบอกปอบไปกันเลย
อันต่อยอดแม่ต่อยอด
ต่อยอดกฐินน้ำกันเมื่อนี้เสียไพ่ที่งานเพลงของเขาเพเพจัตุปัจจัยเพื่อเป็นการต่อยอดมาให้บุญมหากฐินในเมื่อนี้นำทีมงานพระเอกอาโนพระเอกต้นตาล อันพระเอกคิม เอียงอีกบอกซื้อยี่คนนึงก่อน
พระเอก
ให้โอ
พระเอกโอ
โอ๊ตโอ๊ต
โอโอ
โอ๊ตโอ๊ตอีหานี่ชื่อสื่อว่าอะไรพระเอกคิมนี่เอาเป้าคืนอาจารย์
อ่ะเป้าขึ้น จะได้รับฟังลำก่อนแล้วอีกบ่นานเกินรอเขาสิได้รับชมรับฟัง ศิลปินรับเชิญนั่นก็คือ บิ๊กกี้นฤมล
ฮะ แมนยูติ
โอ้ นี่แม่เลี้ยงแม่
ฟัง
ห่วย ยุไป
เวียงใส่ยะนี่
เลี้ยง
ยุไปคือมันเป็นยังสี่มั้ย
เวียงใส่
เลี้ยงผูก
บ่แมนอันนี้มันเป็นเวียงคุก
เวียงหยัง
เลี้ยงอย่าง
เวียงจันทน์เนี่ย
โอ้ดีขึ้นในศิลปินฟังคุณถ้าได้ผัวฟังคุณว่า ประกาศนี่ยังอีก
เออ ประกาศเนี่ย
ประกาศ รถทะเบียนกไก่รอเรือแปดหนึ่งศูนย์หก หนึ่งศูนย์หกอีกแล้ว
หนึ่งศูนย์หกศูนย์หก
ก็ประกาศแม่มันยังไงบอกก็ศูนย์
เอามีประกาศโลดห้ามันออกงวดที่สามศูนย์หก
กไก่รอเรือแปดหนึ่งศูนย์หก ตกเอียงคนนี้
ฮะ
ขอเพิ่ม
ขอปืน
ขวาพึ่งสองศูนย์เก้าหกขยับรถด้วยนะคะ เดี๋ยวมาอ่อยอีกเรื่องวันนี่หนึ่งศูนย์หกนี่กูศูนย์เอาเป้าขึ้น
อาพี่น้องฟังล่ำก่อนซ้ำตาพระเอกสามสี่คน
เอา พวกเขาลูกเขาหลานเนอะ
เพิ่นติดไปแผ่เงินต่อยอดกฐิน
ยอดเยี่ยมมหากฐิน
ให้วัดบ้านเฮาวัดไอ้หายโศกของเฮา
เพื่อได้สร้างบุญพระอุโบสถหลังใหญ่ของหลังงามของเขาวันนี้บัดนี้
พี่น้องผู้มาร่วมบุญร่วมงานไก่ได้บุญได้หลายสุขผู้ทุกคนความเจ็บก็จะได้ความไข่ก็จะมีเด้ออายุมันควรยืนนะฟังลำ
เออ ฮะ โอ้เสียงดีตัวละหมอนี่
ท่านลำอยู่
ท่านไหนละ
ที่
โอ้โห ยพี่น้องเอ้ยได้ยินเสียงแคนหาว ได้ยินเสียงแคนหาวดังมาเสียงยาวยาวอ่อนซ้อนเด้น้องพี่เป่ามาหลายหลายร้อยปีแต่พอต่อใดยังบ่ผู้ใด เริ่มดอกเป่าแคน แล้วเพิ่นว่าแต่ก่อนที่มิเท่ากำหีดำ
กาดำ ในบัดในบ้านมันก็ยังรับล่าหมกไหลกูยังหลวงพ่อค่อยแข็งบักหามึง
โอ้ย
แล้วพอมันบ่ค่อยเขียนดอกว่าไป
มันหลงเนาะ เรียกว่าตั้งแต่กี้มิทับกำกาดำเป็นสาวนางลุนเป่าไปแค้นน้อยกาดำเป่าลายถอยสุดเสด็จแลน แต่ก่อนเลือหลังพุทธกาลเร็วอีเมแต่ปะไหนยังเมาวันไหนเทดอกแน่นอนยินเสียงลำยินเสียงแค้นแล้วอยากพอนอ่อนซ้อนมวนมวนหู หลายสมัยหลายคนเดโมหมอแค้นเอ่ยเป่าทางไม่สดทีเดียวนี่
ว่าแอบใส่ลูกพ่อ
เพราะตั้งแต่หอดบนย้อนอยู่ เป่าทางยาวเป่าทางตื้อสีพันดอนจอนเข้าใส่
เสียงดีเมียบักสตีฟเสียงดีให้
เป็นจังใดล่ะพ่อใหญ่เป็นจังใดล่ะแม่ใหญ่คิดเห็นข้าวตั้งแต่กี่เขาเคยเล่นดอกกวงที่เดี๋ยวนี้เต้ เฮาเท่าเดี๋ยวนี้เต้เฮา เท่าผู้ตาบ่เห็น ลูกหลานจูงไปเอาที่ เต็มที่ ไปแล้ว
ให้ธรรมชาติให้ธรรมชาติ
เอ้า ไปเต็มที่ แก่สลาบเด่นนอน นอน ละน้ำมาไหวอ่อนยอคู่มาแค่มาวัดที่นี่
เอายกเรียกเรียกมันถือตาพ่อก็ตามคู่ไหวอ้อย่อคู่ก็น่าเท่าน้อ
แมน
มันจังมันจังยืน
นี่ละเพิ่นมา เฮียนคนคู่กีปูคนว่าสิจักตอกกะต้องมีคู่สิกีปูก็มีว่าสิปูสัตว์ก็มีเรียบมีไล่บ่รับอีกวะ
ขอบคุณค่ะ หมอแช่นหมอแช่น
โอ้ ได้แล้วเนาะ
ยามเงินมาให้ยามเขาล้ำแต่มันมันจบไงทักที มันจะไม่ได้เต้น
นี่
เป้าเป้า
เอานี่นะจักตอกก็ต้องมีคู่สิกีปูก็มีว่าสิปูสัตว์ก็มีเหลี่ยมมีลายเอาบัดนี้ยกโอยอคู่สะกอนตามหลักธรรมดาของหมอลำก่อนน้อง
นี่
เออ
อย่าเฝ้าเอามันมาท่านได้ล่ำตัวใหญ่มันท่านได้ล่ำ
อันนี้มันเป็นอย่างไรอยู่
เอา สองมาตรฐานเด้อเด็ก
โอละนอ
สาธุสาธุ
คุณนาวะ
แล้วว่าพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังยังแก้วสัมปกาหัน และคุณเอ้ยคุณคุณบิดามารดาเทพผู้ปกปักรักษาเทวาอารักษ์คุณศีลคุณทานจงมาปกจงมาบังจงมากังจงมา ลำยามลำ ไว้
สาธุสาธุ
โอ ละนอ นอ แบ่งสาว
หมอแคนคือบ่ได้ยัย หมอแคนบ่ได้มันก็เป่าให้
ตานาโอ้มาตานาที่จังหลิงกุ้งไผ่แท้
บ่แม่นเล่นไพ่เด้อมันจะมาตาหนาอยู่นี่ ขอบคุณค่ะโอ้ย
เอาล่ำเถาล่ำ
ให้ปอกเด้งตลอดเด้อใหญ่เด้อ
เอาเปล่า
คือไม่หอดเหรียญบ่ ขอบ
ป้อนยังไงมันก็ไดโนเสาร์แท้
เช้ากระจินกับจังจีล่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับพี่
ละเป็นว่า เดินนายละเป็นว่าเดินนายสิบยกพนมนมถึงเสียงเขาก็มอมไม่ถึงพระจอมทำนุ่งพระพุทธานเจ้าทำบ่มทำสงผู้ข้าจงสารนไทยตั้งให้จักรพันธ์ความราชกรโอ้ยหามึงเอ้ย